ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ พอดีว่าสอบมากับรัฐบาลนะครับ มาทำงานที่เกาหลีใต้นะครับ ก็ดีครับ เงินเดือนก็เยอะกว่าที่ไทยนะครับ ที่ไทยก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ถ้ามี OT ก็ประมาณ 6-7 หมื่นได้ครับผม ก็อยากจะมาชวนน้องๆนะครับ ชวนน้องๆว่าตั้งแต่อายุ 18 ถึง 39 นะครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ทางประเทศเกาหลีนะครับ เขากำหนดเอาไว้ เกณฑ์วัยรุ่นนั่นแหละ วัยทำงานนะครับ การที่จะมาทำงานที่เกาหลีได้ก็คือต้องเรียนก่อน หาโรงเรียนภาษาเกาหลีใกล้บ้านนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะดีลงานกับรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะพาเราสมัคร พาเราติดตามข่าวคราวในการเดินทางมาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ ก็ฝากให้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อว่าใครที่แบบว่าอยากจะมาทำงานประเทศเกาหลีอยู่แล้ว หรืออยากจะได้มาท่องเที่ยวที่เกาหลีนะครับ ที่นี่อากาศดีครับ แล้วก็รายได้เทียบกับไทยแล้วนะครับ ผมก็หมื่นต้นๆนะครับ ก่อนจะมาอยู่ที่ไทยก็มาเกาหลีก็ 50,000 60,000 มันก็เยอะ เยอะแล้วก็คุ้มค่าเหนื่อยครับผม แล้วจบแท็กเราก็ยังจะมีเงินก้อนกลับบ้านด้วยนะครับ ตอนหมดสัญญาจ้างงานนะครับผม คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาแนะนำอะไรดีๆกันนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเป็นประโยชน์ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ